อ้าวแหละทุกคนสวัสดีตอนเช้านะ วันนี้เราจะมาสอนรับแอสโทรในแบบ Dandy World กัน วิธีรับของน้องก็ง่ายเหมือนที่เราสอนรับน้องตัวนี้นะ น้องเพปเปิลตัวนี้ วิธีรับน้องก็คือ หนึ่ง เก็บเงินให้ครบ ห้าพัน บาทนะทุกคน สอง เจอ Twisted ของแอสโทรให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเก็บผลวิจัยก็ได้ และ สาม ต้องเจอ Twisted ของนางแดนดี้รู้ไหมตัวไหน ตัวนี้ทุกคนให้น่าจะให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน นี่วิธีวิธีได้น้องง่ายไหมล่ะทุกคน skill ของน้องเนี่ยมันเอาไว้สำหรับ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อน stamina จะหมดเนี่ยแล้วเราวิ่งเราสามารถวิ่งแม่ stamina เพื่อนได้นะทุกคน เป็นตัวที่ดีเหมือนอีกตัวนะ เพราะมันเป็นตัวที่ character เนี่ยถือว่าใช้ได้ เป็นตัวที่ดี และอีกอย่างเลยนะ การซ่อนตัวของน้องเนี่ยเรียกว่าไปห้าดาวแล้วทุกคนก็คือไอ้พวก Twisted เนี่ยมันจะจับน้องแบบว่าได้ยากอยู่นะเวลาจะเจอน้องก็จะเจอยากมาก ตัวนี้เราแนะนำนะ น้องมี skill ติดตัว ก็คืออันนั้นแหละที่เราเพิ่มมัน stamina ไป ส่วนนี้ก็คือติดตัวอันนั้นก็คือโคมไฟ ถ้าเกิดเวลามืดๆเนี่ยน้องก็จะแสงสว่าง แบบว่าส่องแสงสว่างเหมือนเจ้าใบนี่นี่ตัวนี้เหมือนเจ้าตัวนี้ คือมันจะส่องแสงสว่างเหมือนกันเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย ถ้าถ้ามันเป็นร่างสีฟ้าเนี่ยจะส่องแสงเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดสมมุติแต่ถ้าเกิดเป็นนี่ที่เราซื้อ skin มานะน้องก็จะส่องแสงเป็นสีชมพูนะทุกคน อ่ะรับง่ายแล้วทุกคนบ๊ายบายรับอย่างง่ายเลยเราไปแล้ว อ่า ก่อนจะไปก็ขออันนี้ก่อนนะ นี่คืออันที่เราได้มาไหนวะ นี่หมวกของน้อง นี่นะ ซึ่งภารกิจของน้องก็ก่อนที่จะไปกันนะ ก็มีดังนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแปลนะ เอาละเพียงแค่นี้ก็ลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าให้เรามาทำตัวอะไรอีก อยากหรือว่าจะให้เราทำตัว วีก็ได้นะ สเปาหรือว่าจะเป็นนี่ก็ได้เชลลี่ เชลลี่ทำง่ายมากเลย สเปากับวีเนี่ย เรียกว่าเรา เดี๋ยวไม่แน่นะทุกคน ถ้าเกิดคลิปหน้าเราอาจเราอาจจะได้สเปาไม่ก็เชลลี่ก่อนนะ ไม่ก็วีก่อน เดี๋ยวลูอี้เนี่ยลูอี้ก็ง่ายๆลูอี้ก็เราไม่สอนก็รู้กันอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดอยากให้เราสอนก็บอกนะทุกคน อ่ะคลิปนี้ก็ทุกคนอาจจะรู้นะ ถ้าใครไม่รู้ก็คอมเมนต์บอกนะ ถ้าตรงไหนเราอธิบายผิดพลาดขออภัยนะทุกคน บ๊ายบาย